ทั้งหมดเอา ตรง ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย ประเทศไทย ตามระเบียบพัก
ได้ MNG พวกเรา ห้ามดื่มเหล้า ไปไหนก็มา สาม อย่ามาสาย สี่ ห้ามยืนสูบบุหรี่ในเครื่องแบบ ห้ามหลับ
ก็ดีใจนะครับที่เห็นทางบริษัทนะครับได้ให้ความสำคัญ นะครับในการพัฒนาศักยภาพของบุคลากรภายในบริษัท พนักงานรักษาความปลอดภัยเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆได้จัดอบรมพัฒนาศักยภาพของ พี่น้องรปภ.ทุกท่านนะครับผมก็เห็นว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็หวังว่าพวกเรานะครับจะได้นำเอาความรู้ในวันนี้ที่ท่านวิทยากรได้ถ่ายทอดฉะนั้นอยากให้ท่านทุกท่านได้ภาคภูมิใจกับอาชีพของเรา
หลายๆสิ่งหลายๆอย่างซึ่งท่านจะได้รับความรู้จากอาจารย์ในวันนี้นะครับ ก็ขอให้นำไปใช้ไปปฏิบัติอย่างเคร่งครัดครับ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ของรปภเราซึ่งเป็น
ชีวิตคือลมหายใจใครก็รู้ ชีวิตคือการต่อสู้ควรศึกษา ชีวิตคือกิจการงานตระการตา ชีวิตคือกาลเวลาที่คุ้มครอง งานคือชีวิต ชีวิตคืองานบันดาลสุข ทำงานให้สนุกเป็นสุขเมื่อทำงาน
รักมุ่งมั่นและขยันและสร้างสรรค์ จะประสบความสำเร็จนะฮะอาชีพรปภเป็นอาชีพที่มีเกียรติ
นะคะ แต่ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ให้ความร่วมมือนะคะ คุณไม่ทิ้งมานพการ์ด มานพการ์ดก็ไม่ทิ้งคุณค่ะ
นะครับ พวกเราก็ต้องรักองค์กรด้วย องค์กรก็จะไปได้ดีก็เกิดอยู่ที่พวกท่านทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเก่งอยู่แค่ผมหรือว่าสองคนนี้นะครับ ถ้าไม่มีพวกท่านบริษัทก็จะลำบากเหมือนกัน ก็ฝากพวกท่านไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณอาจารย์อีกครั้งหนึ่งขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณขอบคุณ
ก็